ตัดจ้วงกันก่อนจ้วงกันก่อน
จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือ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 
จับมือเดี๋ยวพี่จับ ไม่เฮ้เฮ้ไงเฮ้ พี่โยนับแล้วเฮ้ปุ๊บแล้วเริ่มเลย
พี่ฮอตฮอตไม่ฮอต
ไอ้พี่อะไรอ่ะ โอ้โหโดนเต็มเต็ม ไปต่อ อย่าหยุด เอาแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
หมวก
เฮ้ยทำสมาชิกได้ครับ
ยอมแพ้ เขาเตือนแล้วไง
กูเห็นแล้วนะใครล็อกหลังเมื่อกี้
ไม่ใช่ กูช่วยมึงด้วยกูช่วยสาดเขาแต่เขาไม่ออก กูตัดเอ้ยออกสิออกสิไม่ออก
มันเป็นคนก่อนกูอะมันตอนมันก่อนมึงล้มกูใส่แม่งไหม
ไม่เห็นเลยกูเห็นแต่มึงจับกู
ไอ้กัปตันมีหูทั้งขาเนี่ยกูใส่มาเลยถามมันดิ
เออ ไอ้กัปตัน แม่งไม่ออก
เดี๋ยวต้องสอบสวนก่อนเมื่อกี้คำถาม